สวัสดีค่ะ ไร่พาศุขค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คพัดลมนะคะ อาการที่เห็นก็คืออาการเปิดแล้วใบพัดไม่หมุนนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ทำการถอดโครงหรือส่วนประกอบออกก่อนนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองก็ได้ผ่านการเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนนะคะ และก็ได้ทำการเปิดซ่อมด้วยค่ะ เปิดเป็นร้านซ่อม ก็เลยได้มาแบ่งปันการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐานแบบง่ายๆกันค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ พอถอดใบพัดออกแล้วเราก็มาเสียบปลั๊กเช็คอาการอีกครั้งค่ะ เปิดสวิตช์ดู แกนหมุนไหม ถ้าแกนไม่หมุนหรือไม่ขยับเลยก็ทำการถอด โครงเพื่อที่จะ ตรวจเช็คดูมอเตอร์เลยค่ะ ถอดเสร็จแล้วก็ให้มาทดสอบ หมุนแกนด้วยมือว่าฝืดหรือเปล่า ถ้าไม่ฝืดเราก็ไปดูที่ตัวขดลวดเลยค่ะ เพราะว่าที่ขดลวดเขาจะมีไมโครฟิวส์ใส่ไว้ เอาไว้เพื่อตัดวงจรในกรณีที่ ขดลวดช็อตหรือไม่นะคะ หรือถ้าขดลวดร้อนเกินเขาก็จะ ไมโครฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดขาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ไฟเข้ามอเตอร์ เพราะถ้าไฟเข้าในขณะที่ ตัวมอเตอร์เสียหายอยู่ ก็จะทำให้มอเตอร์ร้อนและเกิด กลิ่นเหม็นไหม้และมีควันออกมา การถอดฝาครอบขดลวดออกนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเส้นลวดจะเล็กมาก ถ้าเราดึงแรงๆเนี่ย เส้นลวดจะขาดโดยไม่รู้ตัวค่ะ คือถ้าขาดแล้วจะต่อคืนยากมากเลยค่ะ ทำการค่อยๆดึงออกค่ะ
แล้วเราจะวัดกันยังไงครับ
ถอดออกมาก็ให้เอาตัวขดลวดออกมานะคะ เราก็จะเจอตัว เทอร์โมฟิวส์ค่ะ เราก็จะทำการวัด โดยเอาปลายมิเตอร์ไปจิ้มที่ขั้วทั้งสองของเทอร์โมฟิวส์ เครื่องมือวัดเราก็จะใช้ มิเตอร์นะคะ ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ R คูณ 1แล้วสังเกตดูเข็ม ไม่กระดิกไม่ตีขึ้นเลยนะคะ ก็แสดงว่าขาดไปแล้ว ก็ทำการเปลี่ยนได้เลยค่ะ เพราะถ้าดีเข็มจะตีขึ้นค่ะ
เดี๋ยว
รัดจุดต่อสายขดลวดให้แน่นนะคะ ป้องกันสายทองแดงขาดขณะเปลี่ยนฟิวส์ค่ะ
คิดผิดคิดถือว่ามามัดก่อนโอ้ยชีวิต
บัดกรีหรือตัดออกเลยค่ะ เทอร์โมฟิวส์ก็มีหลายรูปร่างนะคะ บางอันก็จะเป็นแบบเส้นตรงอะ บางอันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็นำเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาใส่นะคะ
ไปวัดกับมิเตอร์มัน
ก็ทำการวัดดูก่อน จะเห็นว่าเข็มก็จะตีขึ้นหรือกระดิกขึ้นนะคะ ทำการใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนเลย
อ่า
แล้วสำหรับกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือวัด ก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้จ้ำขาเทอร์โมฟิวส์ทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน แล้วเราก็มาประกอบเครื่องให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้เสียบปลั๊กดูและกดสวิตช์ สังเกตว่าแกนพัดลมหมุนไหม ถ้าหมุนหรือใช้ได้เราก็ค่อยไปซื้อเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาใส่นะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไร่พาศุขด้วยนะคะ ประกอบเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กทดสอบดูผลงานได้เลยนะคะ ก็มากดสวิตช์ และดู ว่าแกนพัดลม หมุนได้ไหม เราก็ดูทั้งระบบ ใบแกนหมุนแล้วก็มาดู ระบบสายด้วยนะคะ แล้วก็มาทดสอบความแรงของ
สอง สาม
พัดลมดูกดเลข1เลข2เลข3ดูว่าความแรง พอใช้ได้ไหมปกติไหมถ้าได้ก็ประกอบ ใบพัดให้เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็มาทดสอบการใช้งาน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ